กันมานะครับ วัตถุประสงค์ที่ หนึ่ง สอง สาม ละวันนี้เป็นวัตถุประสงค์ที่สี่นะครับ คุณถูกกำหนดลักษณะเพื่อรับใช้พระเจ้านะ พวกเราเป็นเพียงผู้รับใช้พระเจ้า แต่ละคนต่างก็ทำหน้าที่ ที่พระเจ้าทรงมอบหมายมา ข้าพเจ้าเป็นผู้เพาะเมล็ดลงดิน อพอลโลเป็นผู้รดน้ำ แต่เป็นพระเจ้าต่างหากเล่าที่ทำให้พืชเจริญงอกงามในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อห้าข้อหกนะครับ โอเค เราเรา <laughs> ขอบคุณพี่ดาวมาก สีส้มสดใส <laughs> ดีมากเลยครับพี่ครับ โอเคครับ เราเดินทางครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะฮะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยอมรับหน้าที่ซึ่งมอบหมายแด่คุณนะครับ ยอมรับหน้าที่ที่มอบหมายแด่คุณนะครับ วันนี้หัวข้อนะฮะ พระเจ้าเองทรงเป็นผู้สร้างเราให้เป็นอย่างที่เราเป็นนะ พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างให้เราเป็นอย่างที่เราเป็น และประทานชีวิตใหม่จากพระเยซูคริสต์แก่เรา และนาม หลายและและนานหลายยุคหลายสมัยมาแล้วพี่น้องครับ พระองค์ได้ทรงวางแผนว่าเราควรจะใช้ชีวิตนี้ ช่วยเหลือผู้อื่นในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบ ข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในโลก โดยการทำสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายให้ทำจนสำเร็จครบถ้วนทุกรายการในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสี่นะครับ พระเจ้าให้คุณมาอยู่ในโลกนี้เพื่อทำประโยชน์ฮาเลลูยาพระเจ้าให้เรามาทำประโยชน์นะครับพี่น้องครับ คุณไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อบริโภคทรัพยากรทานอาหารหายใจแล้วก็กินนะครับ พระเจ้าทรงกำหนดคุณไว้เพื่อใช้ชีวิตสร้างความแตกต่าง ในขณะที่หนังสือขายดีหลายเล่มให้คำแนะนำว่า ทำอย่างไร ถึงจะได้มากที่สุดจากชีวิตนะ ก็หนังสือหลายเล่มก็ได้เขียนในเรื่องของเอ่อ ทำอย่างไรนะ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่พระเจ้าทรงสร้างคุณ คุณถูกสร้างมาเพื่อ เพิ่มเติมบางสิ่งแก่ชีวิตในโลก ไม่ใช่แค่หยิบฉวยเอาจากโลกนะครับพี่น้องครับ พระเจ้าต้องการให้คุณได้บางสิ่งบางอย่างเป็นการตอบแทน นี่คือวัตถุประสงค์ประการที่สี่ของพระเจ้าสำหรับชีวิตเรา และมันเรียกว่านะ พันธกิจ อาเมนนะพันธกิจ หรือการรับใช้พระคัมภีร์ให้รายละเอียดแก่อย่างนี้ว่านะครับ คุณถูกสร้างมาเพื่อรับใช้พระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงสร้างเราให้มีชีวิตเพื่อทำการดี นี่เป็นแผนการที่ทรงดำริไว้ให้เราทำในพระธรรมเอเฟซัสนะบทที่สองข้อสิบนะ การดีคืออะไรครับพี่น้องครับ การดีเหล่านี้คือการรับใช้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรับใช้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นลักษณะใด แท้ที่จริงคุณกำลังรับใช้พระเจ้าในพระธรรมโคโลสีนะครับ ในพระธรรมโคโลสีในมัทธิวในเอเฟซัสได้เขียนไว้และทำให้วัตถุประสงค์ประการหนึ่งของคุณสำเร็จในสองบทต่อไปนี้คุณจะเห็นวิธีที่พระเจ้าทรงหล่อหลอมคุณเพื่อวัตถุประสงค์ข้อนี้อย่างพิถีพิถันสิ่งที่พระเจ้าตรัสบอกเยเรมีก็เป็นจริงสำหรับคุณด้วยนะ เรา ได้เลือกเจ้าก่อนที่เราสร้างเจ้าในครรภ์มารดาเราได้แยกเจ้าไว้สำหรับงานพิเศษตั้งแต่ก่อนที่เจ้าเกิดในเยเรมีบทที่หนึ่งข้อห้านะครับพี่น้องครับ พระเจ้าทรงวางคุณไว้ในโลกนี้เพื่องานพิเศษอย่างหนึ่งนะ เรามาดูกันครับคุณได้รับความรอดที่รับใช้พระเจ้านะครับพี่น้องครับพระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์ผู้ได้ทรงช่วยเราให้รอดและทรงเลือกเรามาทำงานอันบริสุทธิ์ของพระองค์ไม่ใช่เพราะว่า ค่า ไม่ใช่เพราะว่าเราควรค่า แต่เพราะนั่นคือแผนการของพระองค์ พระเจ้าได้ทรงไถ่คุณเพื่อคุณจะสามารถทำงานก็คืองานอันบริสุทธิ์นะพี่น้องครับของพระองค์คุณไม่ได้รับความรอดเพราะการรับใช้แต่รอดเพื่อการรับใช้ในแผ่นดินของพระเจ้าคุณมีตำแหน่งมีวัตถุประสงค์มีบทบาทและมีหน้าที่ซึ่งต้องทำให้สำเร็จสิ่งนี้ทำให้ชีวิตคุณมีความหมายและมีคุณค่าอย่างมหาศาลฮาเลลูยา พระเจ้าต้องการสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อซื้อความรอดของคุณ พระคัมภีร์ย้ำเตือนเราว่าพระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้ด้วยราคาสูงเหตุฉะนั้นท่านจงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยนะใช้ร่างกายของท่านเถิดในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อยี่สิบเราไม่ได้รับใช้พระเจ้าด้วยความรู้สึกผิดหรือความกลัวหรือแม้แต่เพราะเป็นหน้าที่แต่การรับใช้ของเรามาจากความชื่นชมยินดีและความกตัญญูอย่างลึกซึ้งสำหรับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเราเราเป็นหนี้ชีวิตพระองค์โดยความรอดนี้อดีตของเราได้รับการยกโทษแล้วพี่น้องครับปัจจุบันเราได้รับการมอบหมายและอนาคตและอนาคตของเรานั้นมั่นคงด้วยความเข้าใจถึงผลประโยชน์อันเหลือเชื่อเหล่านี้ เปาโลจึงสรุปว่าจงคิดถึงความรัก นะเมตตาที่พระเจ้าทรงมีต่อเราอย่างมากมาย ให้ท่านถวายตัวเพื่อพระองค์เป็นเหมือนเครื่องบูชาที่มีชีวิต อยู่รับใช้การงานของพระองค์และทำให้พระองค์พอพระทัยในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อสองครับเอเมน อัครทูตยอห์นสอนว่าการที่เรารับใช้คนอื่นด้วยความรักคือสิ่งที่แสดงว่าเราได้รับความรอดอย่างแท้จริงท่านกล่าวว่าความรักที่เรามีต่อกันและกันคือสิ่งที่พิสูจน์ว่าเราได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว นะถ้าผมไม่มีความรักให้คนอื่นไม่ปรารถนาที่จะรับใช้คนอื่นและสนใจแต่ความต้องการของตัวเองผมก็คงจะสงสัยว่าพระคริสต์สถิตอยู่ในชีวิตของผมหรือเปล่าเพราะหัวใจที่ได้รับความรอดแล้วคือหัวใจที่ได้รับใช้พระเจ้าอาเมนนะครับนี่คือ ยอห์นได้พูดไว้นะครับคำว่าพันธกิจคืออะไรครับพี่น้องครับคำว่าพันธกิจคือคำหนึ่งสำหรับการรับใช้พระเจ้าซึ่งเป็นคำที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด เมื่อได้ยินคำว่าพันธกิจ พวกเขาคิดถึงศิษยาภิบาล บาทหลวงและผู้รับใช้เต็มเวลาแต่พระเจ้าตรัสว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวของพระองค์เป็นผู้รับใช้ในพระคัมภีร์นะ คำว่าคนใช้ <laughs> ในพระคัมภีร์เขียนว่าคำว่าคนใช้และผู้รับใช้นั้นหมายความว่ายังไงครับเรามาดูกันครับเช่น เดียวกับคำว่าการรับใช้และพันธกิจถ้าคุณเป็นคริสเตียนคุณก็เป็นผู้รับใช้และเมื่อคุณรับใช้คุณก็กำลังทำพันธกิจเข้าใจไหมฮะ <laughs> นะโอเคนะ คำว่า คนใช้และผู้รับใช้นั้นมันเหมือนกันตรงนี้ครับนะก็คือการรับใช้มันก็คือการพันธกิจนั่นเองนะครับ เมื่อแม่ยายของเปาโลนะดูนะในพระคำนะเมื่อแม่ยายของเปโตรนะครับที่ป่วยได้รับการรักษาจากพระเยซูนางลุกขึ้นปรนนิบัติพระองค์ทันทีในมัทธิวบทที่แปดข้อสิบห้า โดยใช้สุขภาพดีซึ่งเป็นของประทานที่ได้รับมาใหม่ๆนี่คือสิ่งที่เราต้อง อ่าต้องทำเราได้รับการรักษาให้หายเพื่อมาช่วยเหลือคนอื่นเราได้รับการอวยพรเพื่อเราจะเป็นพระพรเราได้รับความรอดเพื่อจะได้รับใช้ไม่ใช่เพื่ออยู่เฉยๆและคอยท่าไปสวรรค์ <laughs> ไม่งงนะพี่น้องครับถ้าเราได้อะไรก็แล้วแต่จากพระเจ้าเราจงเอาสิ่งนั้นไปมอบให้ผู้อื่นอ่าเช่นเราได้รับความอวยพรจากพระเจ้าเราก็อวยพรเพื่อนต่อโอเคนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมพระเจ้าไม่นำเราไปสวรรค์ทันทีที่เรารับพระพรนะคุณนะได้รับพระคุณของพระเจ้าทำไมพระองค์จึงปล่อยไว้ในโลกที่ผิดบาปนี้พระองค์ทรงปล่อยเราไว้ที่นี่ก็เพื่อทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเพื่อคุณได้รับความรอดแล้วเอเมนไหมพี่น้องครับ นะเพื่อคุณได้รับความรอดพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะใช้คุณเพื่อเป้าหมายของพระองค์พระเจ้ามีภารกิจให้คุณทำในคริสตจักรของพระองค์และมีภารกิจให้คุณทำในโลกนี้ฮาเลลูยาคุณได้รับความคุณได้รับการทรงเรียกนะให้รับใช้พระเจ้าขณะที่เติบโตขึ้นคุณอาจจะคิดว่าการทรงเรียกของพระเจ้านั้นมีไว้สำหรับมิชชันนารีศิษยาภิบาลแม่ชีและคนทำงานคริสตจักรเต็มเวลาเท่านั้นแต่พระคัมภีร์กล่าวว่าคริสเตียนทุกคนได้รับการทรงเรียกให้รับใช้อยู่แล้วนะครับพี่น้องครับ การทรงเรียก คุณเพื่อมาเพื่อความรอดนั้นควบคุมถึงการทรงเรียกเพื่อมารับใช้ด้วยมันเป็นการทรงเรียกอันเดียวกันไม่ว่าคุณจะทำงานหรือมีอาชีพอะไรคุณก็ได้รับการทรงเรียก ให้ทำงานรับใช้เต็มเวลาอย่างคริสเตียนคริสเตียนที่ไม่รับใช้เป็นคำที่ขัดแย้งกันในตัวเองนะพี่น้องครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์ทรงช่วยเราและทรงเรียกเรามาเป็นคนของพระองค์ไม่ใช่เพราะเราทำสิ่งใดๆแต่เพราะพระประสงค์ของพระองค์ในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อเก้า เปโตรเพิ่มเติมว่าท่านได้รับเลือกไว้เพื่อให้บอกถึงพระลักษณะอันเลิศของพระผู้เป็นเจ้านะผู้ทรงเรียกท่านในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้านะครับเมื่อใดก็ตามที่คุณได้รับความสามารถที่พระเจ้าประทานเพื่อช่วยเหลือคนอื่นคุณก็กำลังทำให้การทรงเรียกของคุณสำเร็จอาเมนนะครับพระคัมภีร์กล่าวว่าบัดนี้ท่านเป็นของพระองค์แล้วเพื่อเราจะเป็นประโยชน์ในการรับใช้ของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่เจ็ดข้อสี่คุณใช้เวลาของคุณทำประโยชน์ในการรับใช้พระเจ้ามากแค่ไหน ในบางคริสตจักรที่ประเทศจีนนะครับพวกเขาต้องรับผู้เชื่อใหม่โดยพูดว่าเดี๋ยวนี้พระเยซูมีตาคู่ใหม่ที่จะทอดพระเนตรหูใหม่ที่สดับฟังมือใหม่เพื่อจะทรงช่วยเหลือและหัวใจใหม่ที่จะทรงรักคนอื่นฮาเลลูยานี่คือวลีที่ในจีนนะครับที่เขาใช้กันนะครับ เหตุผลหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องผูกพันกับครอบครัวคริสเตียนคือเพื่อให้การทรงเรียกให้คุณรับใช้พี่น้องผู้เชื่อสำเร็จในทางปฏิบัติพระคัมภีร์กล่าวว่าพวกท่านทุกคนรวมกันเป็นพระกายของพระคริสต์และท่าน และท่านแต่ละคนก็เป็นอวัยวะต่างๆที่จำเป็นสำหรับพระกายนั้นในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อยี่สิบเจ็ด การรับใช้ของคุณเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในพระกายของพระคริสต์ลองถามคริสตจักรท้องถิ่นสักแห่งหนึ่งดูสิครับว่าเราแต่ละคนมีบทบาทและทุกบทบาทสำคัญไม่มีการรับใช้ใดที่เล็กน้อยสำหรับพระเจ้าเลยทุกอย่างสำคัญหมดนะครับพี่น้องครับอาเลลูยาเช่นเดียวกันไม่มีภารกิจใดที่ไม่สำคัญในคริสตจักรแม้งานรับใช้บางอย่างอาจเด่นชัดและบางอย่างเป็นงานที่อยู่เบื้องหลังแต่ทุกอย่างล้วนมีค่านะครับพี่น้องครับภารกิจเล็กๆหรือที่อยู่เบื้องหลังมักจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในบ้านผมนะ แสงไฟที่สำคัญที่สุดไม่ใช่โคมไฟระย้าในห้องอาหารแต่เป็นไฟกลางคืนดวงเล็กๆที่ช่วยไม่ให้ผมหกล้มเวลาลุกขึ้นไปใน อ่าลุกขึ้นในตอนกลางคืน ขนาดกับความสำคัญนั้นไม่เกี่ยวข้องกันนะครับพี่น้องครับทุกภารกิจมีความสำคัญเนื่องจากเราทุกคนต่างพึ่งกันและกันเพื่อทำหน้าที่ของตน เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อส่วนหนึ่งในร่างกายคุณไม่ทำหน้าที่ตามปกติคุณก็จะป่วยไงอวัยวะที่เหลือในร่างกายก็จะเจ็บป่วยไปหมดลองนึกดูว่าถ้าตับของคุณ <laughs> ถ้าตับของคุณเริ่มคิดจะอยู่เพื่อตัวเอง <laughs> ตับมันบอกว่าไม่อะตอนนี้ฉันเบื่ออย่ามายุ่งกับฉันฉันจะอยู่คนเดียว <laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> นะฉันไม่อยากรับใช้ละร่างกายเนี้ยนะอย่ามายุ่งกับฉันฉันต้องการพักหนึ่งปีแล้วให้อวัยวะอื่นเลี้ยงดู เลี้ยงอูอย่างเดียวนะครับแล้วทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวฉันเองให้อวัยวะอื่นทำหน้าที่แทนฉันจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับร่างกายของคุณก็จะตาย <laughs> โอ้โหยกตัวอย่างได้สุดยอดมากเลยครับพี่น้องครับ วันนี้นะคริสตจักรท้องถิ่นนับพันพันแห่งกำลังจะตายเชื่อไหมฮะพี่น้องครับเพราะคริสเตียนไม่เต็มใจที่จะรับใช้ พวกเขานั่งเป็นผู้ชมอยู่ข้างสนาม นะพระกายจะต้องทนทุกข์ นะนะฮะวันนี้ทุกท่านครับไม่ว่าท่านอยู่สังกัดในคริสตจักรไหนครับผมบอกเลยว่าท่านมีส่วนร่วมหมดเลยนะไม่ว่าคริสตจักรนั้นมีคนสิบคนยี่สิบคนร้อยคนพันคนท่านมีส่วนร่วมนะครับคุณได้รับการ คุณได้รับคำสั่งให้รับใช้พระเจ้านะพี่น้องครับพระเยซูตรัสชัดเจนเลยนะ นะพระเยซูตรัสชัดเจนอย่างยิ่งว่าต้องรับใช้ อย่างที่บุตรมนุษย์ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่ท่านมาเพื่อจะปฏิบัติเขาและประทานชีวิตแก่ท่านในมัทธิวบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบแปดสำหรับคริสเตียนการรับใช้ไม่ใช่ทางเลือกหรือสิ่งที่เอาไว้ทำเมื่อมีเวลาว่าง แต่การรับใช้เป็นหัวใจของชีวิตคริสเตียน พระเยซูเสด็จมาเพื่อรับใช้นะครับพี่น้องและให้และ และดูนะคำกริยาสองคำนี้ควรจะเป็นยังไงครับ นะ เพราะว่าคำสองคำนี้ควรจะกำหนดชีวิตของเรานะครับพี่น้องครับคุณอยู่ในโลกนี้ด้วยการรับใช้และการให้ผู้อื่นคือคำสรุปวัตถุประสงค์ประการที่สี่ ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณแม่ชีเทลิซาเคยบอกว่าการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นั้นคือการทำงานของพระเจ้าด้วยรอยยิ้มเอเมนอาเมนนะครับพระเยซูทรงสอนว่าความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้นไม่ใช่เป้าหมายในตัวเองความเป็นผู้ใหญ่นั้นมีไว้เพื่อการรับใช้เราเติบโตขึ้นมาเพื่อเราจะได้บางสิ่งบางอย่างแก่ผู้อื่นการเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆนั้นยังไม่พอเราต้องทำตามสิ่งที่เรารู้และประพฤติสิ่งที่เราบอกว่าเราเชื่อ ความประทับใจที่ไม่มีการแสดงออกทำให้เกิดความหดหู่นะครับพี่น้องครับและการศึกษาโดยที่ไม่มีการรับใช้นั้นนำไปสู่การหยุดชะงักฝ่ายวิญญาณภาพเปรียบเทียบเรามาดูกันนะครับ ภาพเปรียบเทียบเก่าแก่ระหว่างทะเลกาลิลีกับทะเลตายนั้นยังเป็นความจริงนะเรามาดูกันนะทะเลกาลิลีเป็นทะเลสาบที่เต็มไปด้วยชีวิต เพราะมันรับน้ำเข้ามาและมันก็ระบายน้ำออกไปแต่ตรงกันข้ามกับทะเลตาย ไม่มีสิ่งชีวิตใดๆเลยเมื่อมีการระบายน้ำออกนะเพราะมันไม่มีการระบายน้ำออกทะเลสาบแห่งนี้จึงแย่ง จึงเป็นแอ่งน้ำตายพี่น้องครับ ถ้าอ่านพระคัมภีร์นะครับจะมีทะเลสองอันใช่ไหมครับที่พระเยซูเสด็จไปก็คือทะเลกาลิลีกับทะเลตายใช่ไหมครับก็คือเขาเรียกอะไรเอ่อเดซี <laughs> เดซีที่ทะเลเกลือที่เขาไปเอาไปนอนในทะเลแล้วมันลอยได้นะมันมันไม่มีอะไรมันไม่มีน้ำออกมันมีแต่น้ำเข้านะโอเคนะสิ่งสุดท้ายที่ผู้เชื่อหลายคนต้องการเวลานี้คือการเข้าชั้นเรียนพระคัมภีร์อีกวิชาหนึ่งพวกเขารู้มากเกินกว่าที่จะนำมาปฏิบัตินะ สิ่งที่พวกเขาต้องการคือประสบการณ์ในการรับใช้ซึ่งเขาจะสามารถออก กำลังฝ่ายวิญญาณ พี่น้องครับเราเห็นคริสเตียนหลายคนนะไปเรียนศาสนศาสตร์ไปเรียนนั้นแต่ว่าไปเรียนจริงๆแล้วก็หลายคนไปเรียนเพื่อมารับใช้นะครับแต่จริงๆแล้วบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนก็ได้เรารับใช้ได้เลยนะ การรับใช้ คือสิ่งที่สวนทางกับการโน้มเอียงทางธรรมชาติของเราส่วนใหญ่เราสนใจจะให้คนอื่นรับใช้ฉัน <laughs> นะมากกว่าสนใจรับใช้ผู้อื่นเราพูดว่าฉัน กำลังมองหาคริสตจักรที่ตอบสนองความต้องการของฉันและเป็นพระพรแก่ฉันไม่ใช่ฉันมองหาที่ที่ฉันจะรับใช้และเป็นพระพร เราคาดหวังให้คนอื่นรับใช้เราไม่ใช่เรารับใช้คนอื่นแต่เมื่อเราเติบโตในพระคริสต์ความสนใจในชีวิตของเราควรจะเปลี่ยนไปนะเป็นการมีชีวิตเพื่อรับใช้มากขึ้นสาวกที่เป็นผู้ใหญ่ของพระเยซูจะไม่ถามว่าใครจะสนองความต้องการของฉันแต่จะเริ่มถามว่าฉันจะช่วยสนองความต้องการของใครได้บ้างคุณเคยถามคำถามนี้บ้างไหมครับพี่น้องครับโอเคเรามาเตรียมตัวสำหรับชีวิตนิรันดร์กันนะครับ เมื่อชีวิตของคุณบนโลกนี้สิ้นสุดลงคุณจะยืนต่อพระพักตร์พระเจ้าและพระองค์จะทรงประเมินว่าคุณใช้ชีวิตของคุณรับใช้ผู้อื่นดีแค่ไหนพระคัมภีร์กล่าวว่าเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่สี่ข้อสิบสองลองคิดดูสิครับว่าวันนั้นเป็นอย่างไรวันหนึ่งพระเจ้าทรงเปรียบเทียบปริมาณเวลาและแรงกายที่เราใช้เพื่อตัวเองกับที่เราลงทุนเพื่อรับใช้ผู้อื่นอ่าในเวลานั้นข้อแก้ตัวทุกอย่างสำหรับความเห็นแก่ตัวจะฟังไม่ขึ้นเลย ผมยุ่งเกินไปหรือผมมีเป้าหมายของตัวเองหรือผมมัวแต่สนใจทำงานความสนุกหรือเตรียมตัวสำหรับเกษียณอายุพระเจ้าทรงตอบข้อแก้ตัวทั้งหมดนี้ว่า <laughs> เสียใจนะเสียใจเราไม่รู้จักเจ้าอันนี้อันตรายมากเลยครับพี่น้องครับเป็นคำตอบที่ผิด เราได้สร้างเจ้า นะช่วยให้เจ้ารอดเรียกเจ้าและได้สั่งเจ้าให้ดำเนินชีวิตแก่การรับใช้มีตรงไหนเจ้าไม่เข้าใจพระคัมภีร์เตือนผู้ไม่เชื่อว่าพระองค์จะทรง เทพระพิโรธและพระอาชญาต่อคนเหล่านั้นที่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองในพระธรรมโรมบทที่สองข้อแปดนะครับพี่น้องครับแต่สำหรับคริสเตียนนั่นหมายถึงการสูญเสียบำเหน็จนิรันดร์ อ่า ชีวิตนะเรามีชีวิตอย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อเราช่วยเหลือคนอื่นพระเยซูตรัสว่าคนที่อยากเอาตัวรอดก็ต้องสูญเสียชีวิตไปแท้ ส่วนคนที่ยอมสละชีวิตของเขาตัวของตัวเองเพื่อเราและข่าวดีนั้นก็จะรักษาชีวิตไว้ได้พี่น้องครับวันนี้ถ้าเราเลือกนะจะเอาชีวิตรอดเราจะเสียชีวิตแต่ถ้าเกาที่เราจะเอาชีวิตรอดเพื่อพระเยซูหรือพระเจ้าเราจะได้ชีวิตอาเมนนะครับนะความจริงข้อนี้สำคัญมากถึงขนาดต้องกล่าวซ้ำในพระกิตติคุณถึงห้าครั้งเลยทีเดียวถ้าคุณไม่รับใช้คุณก็อยู่เหมือนไม่มีชีวิตเพราะว่าชีวิตมีไว้เพื่อการรับใช้พระเจ้าต้องการให้คุณเรียนรู้ที่จะรักและรับใช้คนอื่นอย่างไม่เห็นแก่ตัวอาเลลูยาการรับใช้และความสำคัญนะครับถ้าคุณจะมอบชีวิตของคุณเพื่อบางสิ่งสิ่งนั้นคืออะไรอาชีพกีฬางานอดิเรกชื่อเสียงหรือความมั่งคั่งในบรรดาสิ่งเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดที่สำคัญถาวรการรับใช้คือการคือหนทางสู่สิ่งสำคัญที่แท้จริงเราพบความหมายของชีวิตของเราผ่านการ นะทำภารกิจนะครับพี่น้องครับพระคัมภีร์กล่าวว่าพวกเราแต่ละคนพบความหมายและหน้าที่ของตนในฐานะส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์ในพระธรรมโรมบทที่สองข้อห้าเพื่อเรารับใช้ด้วยกันในครอบครัวของพระเจ้าชีวิตของเราก็จะมีความสำคัญนิรันดร์เปาโลกล่าวอีกว่าข้าพเจ้าต้องการให้ท่านคิดว่าทั้งหมดนี้ทำให้ท่านมีความสำคัญมากขึ้นไม่ใช่น้อยลงเพราะ ท่านเป็นส่วนหนึ่งของพระกายในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สี่นะครับพระเจ้าต้องการให้คุณเพื่อเปลี่ยนแปลงในโลกและประสงค์จะทำงานผ่านคุณสิ่งสำคัญไม่ใช่ระยะเวลาที่คุณมีชีวิตอยู่แต่เป็นปริมาณที่คุณให้ผู้อื่นนะครับพี่น้องครับไม่ใช่คุณจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนแต่เป็นคุณใช้ชีวิตอย่างไรเอเมนนะครับถ้าคุณไม่ได้มีส่วนในการรับใช้หรือภารกิจใดๆเลยคุณจะแก้ตัวอย่างไรนะดูนะครับอับราฮัมอายุมากดูนะ อับราฮัมนะการรับใช้อับราฮัมเนี่ยอายุมากยาโคบไม่มั่นใจ เลอาไม่ใช่ผู้หญิงสวยโยเซฟถูกทำร้ายโมเสสคิดติดอ่างนะโมเสสติดอ่างกิเดโอนยากจนแซมสันขี้เหงา ราหับผิดศีลธรรมดาวิดล่วงประเวณีและมีปัญหาครอบครัวมากมาย เอลียาอยากฆ่าตัวตายเยเรมีหดหู่ใจโยนาลังเล นาโอมีเป็นแม่ไม้ โยนผู้ให้บัพติศมาเป็นคนประหลาด เปโตรมีนิสัยหุนหันพลันแล่นและอารมณ์ร้อน มาธาช่างวิตกกังวล หญิงชาวสมาเรียล้มเหลวในการแต่งงานมาหลายครั้งซักเคลียสไม่เป็นที่ชื่นชอบโทมัสขี้สงสัย สุขภาพของเปาโลไม่ค่อยดี และทิโมธีขี้อาย มีคนมากมายที่คุณสมบัติไม่เหมาะสมต่างๆกัน แต่พระเจ้าทรงใช้แต่ละคนในงานรับใช้ของพระองค์ พระองค์จะทรงใช้คุณด้วยถ้าคุณจะหยุดแก้ตัว อาเมน วันเราก็จบมาตรงนี้นะครับ ผมก็ได้เขียนของผมว่า ในชีวิตผมนะ ตอนแรกผมก็พออ่านไปถึงข้อนี้ปุ๊บ โอ้ พระเจ้าสร้างเราเป็นแบบนี้นี่เอง ลูกถวายงานรับใช้ของพระองค์ ขอถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า อาเมน นะครับ ก็ขอให้พระเจ้าทรงใช้ ชีวิตของเราเนี่ยนะครับ มาเป็นงานรับใช้นะ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็จบตรงนี้นะครับ พี่น้องครับ เรา ยี่สิบเก้า นะครับ เราคิดถึงวัตถุประสงค์ของฉันนะครับ ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญนะครับ การรับใช้ไม่ใช่ทางเลือกนะพี่น้องครับ การรับใช้ไม่ใช่ทางเลือกนะ ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำนะครับ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ทรงสร้างในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบ คำถามสำหรับการพิจารณาอะไรที่หน่วงเหนี่ยวฉันไม่ให้ยอมรับการทรงเรียกของพระเจ้า นะ ให้เรารับใช้พระองค์ เราลองใคร่ครวญดูนะครับพี่น้องครับนะ ก็วันที่ยี่สิบเก้าก็จบตรงนี้นะครับพี่น้องครับ จงรับใช้ ขอรับใช้ จงใช้ข้าพเจ้าเถิด ลูกอยู่ตรงนี้จงใช้ลูกเถิด เราบอกพระเจ้าเลย เราอธิษฐานต่อพระเจ้าเลย ดีไหมครับพี่น้องครับ เราอธิษฐานต่อพระเจ้าเลยนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเก้าที่เราเดินทางมานี้สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาเจ้า องค์พระเยซูคริสต์เจ้า บัดนี้ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ข้าพระองค์เป็นคนไม่สมบูรณ์พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์เถิด พระพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์มาเป็นแบบนี้ และขอหัวใจแห่งการรับใช้นี้จงอยู่กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะรับใช้ผู้อื่นอย่างที่พระองค์ทรงต้องการพระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ยอมจำนนต่อพระเจ้า ข้าพระองค์ยอมทุกอย่างที่จะให้พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์ โอ้สาธุการแด่พระเจ้า ภาชนะขอข้าพระองค์นั้นเป็นดินดี ขอข้าพระองค์นั้นเป็นภาชนะพร้อมใช้ ขอข้าพระองค์นั้นเป็นเครื่องถวายบูชาแด่พระองค์ โอ้สาธุการแด่พระเจ้า บัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจที่จะรับใช้ผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์พระบิดาเจ้า บัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแห่งชาวนาซาเรต อาเมน อาเมนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ